ดีนะ
โอ้ต้องต้องตัด
ดีนะมีสายไฟ ยกสายไฟใหม่เลย
อีกสักห้าร้อยเลยลูก
สามร่องครับสามร่อง
เนี่ย
เอาต่อสองหนึ่งอีกเนี่ย
เออวันนี้
สามหนึ่ง
วันนี้
สี่หนึ่ง
คือบ่ร่องเนี่ย
ห้าหนึ่ง
เอาไปเอาไปลอยเลย
บอกมันหลายคนบอกให้กูหลายคน
เปิดมันเอาไม่ได้หาเนี่ย
บอกซะไหลเลย
ยูทูบอ่ะวันเอาดูเอาหาหนึ่งนี่เอาไป
ลูกรอบเลยวันครับ
เราปูมปากไว้ดอกนี่
เสมอบ่ครบรอบทั้งเนี่ย
ครบรอบเมื่อเกมหาด้วย
เอาลอยเดียวพ่อ
เสมอมันมีเขียวแล้ว
มีแต่สั้นแบกล้วน
ฟังนี่ครบรอบว่าไรแล้ว
ครบรอบไม่ได้
โอ้ยอดได้เร็วนี่
เอาต่อสองนี่อีกแผนหนึ่งนี่
หาหนึ่งในยินอยู่หนึ่งหันแวว
เมื่อนั่นนี่หอดหาแต้มในเร็วเร็วกูเลยสิรับเนี่ย
พอตอนยินต่อเตรียมไปหาเตรียม
เสมอสิบเอ็ด
ล้างตีนไหม
มอดเก้าแต้มท้ายรถ
ล้างตีน
ร้อย
เพื่อกระเทียมไม่ได้ล้างตีน
ครับได้ครับได้ครับเดียว ไปเต้า
สอง
สองหนึ่งครับ
ต่อต่อสามหนึ่งปืนเอ้ย
ต่อเตรียมไปต่อเตรียมไปหาแต้ม
สามหนึ่ง
บ่จะต่อไปหาแต้ม
มาขบวนมา ลงมาเลย
ออกลูกเสือบดีเถอะวะ
ออกลูกเสือโป้
โอ้ยกูดึงแห้งหมดเลยเตะเกียร์เลย
มันแล้วมันยืนอยู่หุ่นนะผมก็เสียลูกนี่เนาะผมยืนอยู่ไกลของยืนไกล
โอ้ยกูดึงหมดเลยเตะเกียร์เนาะ
หาอะไรโอ้ย
ยืนกูถือ
ได้เขาด่า
เอฟซีตัวอยู่เลย
เราซื้อไก่มาส่งไหม
เอฟซี
เอ็ดเบิ่งอยู่เอ็ดเบิ่งอยู่แม่มึงชอบเอาหัวขวาเดียว
เอาสามหนึ่งสามหนึ่งให้
ซื่อ
ซุก
โอ้ย
ซุกครบรอบนะครับเตะแน่เตะแน่ครบรอบแน่
ทำถ้วย
เตะแน่ใหม่สิ
เอาของน้อง
เอาลง
โอ้ยใจยังดีต่อน้องเอ้ยเจ๊ธรรมดาเลยละ
ครบรอบเลย
เสียบ้านที่นี่
เอาลูกคนไหนเนี่ยโอ้ยกินเลยเราอะไรโดนปวดเนี่ยโอ้ยอย่าว่าปวดมันเกินไป
เฮ้ยกูจะไม่เหลี่ยมพันไหม
เอ๊ะพี่
เราไม่เห็นด้วยเหรอ นี่ยังแบบแบบ
ตัดอยู่ก่อน
เนี่ย ท่านแบงค์เขาว่าอะไรเนี่ยโอ้ยยังไงผมเจ๊
สอบเลย
ได้กระบอก
กลับมามันกับโบยังนี่ก็
จะบอกมาเดี๋ยว
เอามา
เบี้ยเลยก็เล่นน้ำ
เสียมันยอมแพ้เสียอะไรนึง
ไอ้อยู่นี่
เกี่ยวมา
มาตั้งเลย
แล้วก็ไม่ได้สอบเกี่ยวมาเออ
โอ้ยบุกไปซื้อเลย
ลา
ต้องบวชอะไรนะ อยากกิน
เดี๋ยวเงินแบ่งให้เมียอะไรกู
ไอ้ยามเมาอีกแล้วเสร็จแล้วบักยามยาม มามาสมบูรณ์
กล่องไปแค่นี้
เบียร์เบียร์
กล่อง
กินเบียร์น้ำกันทุกคน
ไม่ได้
ตัดเอาตะลุกลงมาแหละ
แต่ยามน่ะเป็นเอกลักษณ์ที่เราสมบูรณ์ขาเมาอีกแล้วมองจะบ้านนี่ เขาเจกัน
เข้าหรอสองวัน
เชิญได้ครับหาแผลกันได้ ไม่ได้
โอ้ยอยู่สองลูกเนี่ย
อำนาจเจริญเดินกันครับมื่อนี้เชิญเชิญครับสยามทรงอุรามึงเนี่ยเมาอีกแล้วมันมา
เคยเมาเชียวเป็นคนใหม่หรอ
มีหลักฐานทรงอุรามีหลักฐานอะไร
มีคนดูแลดีนะ
มันลูกอาชีพเนาะลูก
มันบ่แม่นลูกฟุกเด้อเนี่ยนี่
ต้องเขาไปหาแล้วไปที่เราจะเห็นแล้ว
นี่แผลนี่ครับขานอกเชิญได้ครับมื่อนี้ เงินหมุนเวียนเนี่ยม้วนๆกัน
โอ้ยบ่เสียเกียร์ก็ไร
เมา เมาบ่งาม
มาเอาเนี่ยเดียว
เมา
เป็นตะกร้อย่างขวาถ่าแล้วว่าที่บ้านลงเกากันเยอะ
เรื่องยังว่าสาร
ย่างขวาถ่าได้เห็นแขว
ครับคน
โอ้ยอ่านลูกก่อน
เสียงเป็นจังซี่ครับ ว่าได้เมาเลยอีหลี เมื่อนี้ ตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานครับเชิญกับขาเดินทั้งหลาย ทั่วประเทศเชิญได้เลยอำนาจเจริญ
เนี่ยพูดซะได้เลย
มีทุกแผล
เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยว
แก้ว
ลงไปว่าคนนี้แล้วนะเขาชุดเขาชุดได้ตีเลยนะ
แต่สี น้อยหมดไหมแก้วนะ
ครับครับครับ
เย้
ว่าต่ำนึงเนี่ย โอ้
ก็เกือบตกหลังที่หลัง
เออ
เลยหลังจากไม่เดียว
ต่อไปสิมาน้ำแสงเนาะกระแตสี
เตาเก็บไปแล้วเตา
โอ้หาเน็ตลงกับเป็นเลย
โอ้เกาเกียร์เนาะบัดนี้
ถูกกันแหละ
ขวดโลดแม่นอยู่ครับขวดก็ยังน้อยอยู่มันเป็นลังหมดละ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
ลังก็ยังบ่ถึงอยู่คิดเบิ่งแล้วเนี่ย
กินหาหนึ่งอยู่
สามหนึ่ง
มืออาชีพ
เจหนึ่ง
บ่ถึงดอกลังอ่ะ
หาหนึ่ง
สอดแจ้งไป
หาหนึ่งอร่อยหนึ่งยังมาสี่หนึ่งบ่
สองหนึ่ง
สี่หนึ่งเอาอีกร้อยหนึ่ง
อย่าไปหารถ
หมอดเก้าแต้มร้อยหนึ่งแต้มละ
อย่าไปหารถ
เอาว่า
บ่ต้อง
เอาฮอดฮอดฮอดเจ็ดแต้ม
เก้าเก้า
เอาเจ็ด
บ่
ฮอดเจ็ดแต้ม
มึงเอาเงินไหนมา
ถ้าเอาอีกแล้วเดี๋ยว
พรชัยรับให้ทุกแผลโอ้บ่มีแผลกาเจกับพรชัยดอก
บ่ได้ตัวไหนมึง
พรชัยเขาเกี่ยว
แล้วไปเล่นไป
บ่มีแผลกาจัดให้ดอกอยู่นี่
บ่ถือ
มากินน้ำโพนี่
มันค่อยผู้สาวใคร
ขอบคุณล่วงหน้าครับ
น้องมันได้ในห้องโอ้ยเขาห้องนี้ก็เรื่องว่า
ขอให้
งานเขาเลยก็รับของแม่
กันนะ
คันไฟเขาอยู่ดีก่อนจ้ะ
คือเก่าครับคือเก่า
ว่า
สบายดีบ่เนาะ
ใครได้เว้ยวันมันสี่หยอกเขาก็หยอกมันน่ะสินะ
อ่าเลย
เดี๋ยวไอ้ไปคั่วยุ่งสิคือขั้นว่าเรียนมันรับเสียชิบหายเลยนะ
สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชม
บอกแล้วมันจอดไหมผู้ใดเนี่ย
นี้ ช่วงนี้ออกไปตั้งวัด
หัวซุปปลาเนี่ย
เอาเมียเอาเมียเอาเมียมาหันนี่
หัวซุปปลา
เงินได้มาหันนี่
มาแรงนั่นหัวซุปปลาพูดตัวเองหัวซุปปลา
เฮ้ยเสียเสีย
น้องนะโม
สยามว่าสิจัดนักให้ดอกมาเด้อสยามสิจัดนักให้
ใจอ่อนกูบ่พึ่งหรอก
ผมก็เป็นสายอ่อนที่สยามมา
ปัดปัด
สายอ่อนคือสายเขียว
เอาเป็ดมันมาแม่เป็ดเป็ด
บอกระบอดทันหรอบอก
โอ้ยปัดปัดปัด
ครับครับผมว่าจ้าซุกกันนะที่ซุกกันนะ
เอาเดียว
ตำรวจไปโกงมันมาไปก่อนติ๊ก
คิดหลายแล้วเสิร์ฟใส่พี่นี่
ตำรวจไปโกงนะ
สมบูรณ์วันอยู่เด้อสมบูรณ์มามาสมบูรณ์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เมื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คอยเกี่ยวกันแม่
ครับถ้าหายดีก็บอกน้องบอกเมียเด้อน้องติดตามไปน้ำแน่ ไปเบิ่งน้ำมากครับ เพราะได้มันมัน
ปั้นมันหรอ
หายเบิ่งพวกของมัน
เมื่อไหร่ผมไปบ่ เมื่อไหร่มาบ่ผมมา
โอ้ย
เห็นได้
เสียดีเนาะ
ดีสร้างได้พื้นบ่มี
ดีกับซ่าแล้วดีกับเพียเนาะเดี๋ยวเลย
เอาเรื่องพอดีกันเลยคุณชนะเว้ย
ย่องไม่ได้กันที่ไม่ย่องไม่
ย่อง
มันอยู่มันอยู่ทรงวุฒิ เมียให้อภัยอยู่หรอวะ
เจ๊ไป
โอ้ย
สวัสดีครับพี่โจครับ
เลี้ยงวัวกับลงมา เลี้ยงวัวกันล
มาหอดบ้านหอดซองบ่เห็นไอ้เห็น
เห็นเยี่ยมเตะกันหลายแล้ว
เอาท่านแบบเนาะ
โจ กินหอดคือเก่าครับกูบ่เห็นเนาะมาหอดบ้านเลยนี่ เด้อพี่โจพี่โจมาหอดบ้านกูบ่เห็น
เห็นแล้วมา
พี่โจครับสยามถามหาเจ้าครับนี่น้องน้องกินหอดด้วยนี่
ดีเป็นมอ ไม่แรงเขาอยู่เนาะ
โอ้ยจะเอาวะอาจกินเลย
เอาตีหลายเลย
รับไปหน้าบอลรับไปหน้า
สายเดือมา
รับไปหน้า นั่นน่ะการอันผู้ต่อเสือนั่น
มุกดาหารอุบลครับ
หลังไปน้ำหนัก อย่าเฮ็ดเจ๊สกูลูกไป
นี่ยังสังว่าโอ้ยหลุดแล้วมาสั่น แล้วต่อยแม่สิ
โอ้ยมันโดดใส่มันแห้งแล้ว
ตกใจอย่างรถต่อยดิ
ไอ้เจ๊ควายได้ลูก
ไปหอยไป
ไอ้ยา
ลงแห้งเจ็บขา
ไป
หมอนี่หมอนี่เจ๊เส้นเล็บตั้งพื้นแล้วเขาถือว่า
ไปสอบมากก่อนจะมาตีบาตรงไหนมือค้ำเข้าไป
สยามมาให้ไป
ใส่ใส่เอาเงินใส่กระสอบมาอยู่อ่ะ
ครับผมพี่โจ
โยกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ผมก็จะบ่ไหวแล้วล่ะครับพี่โจครับให้เตะตอนนี้ ตาร้ายเลยครับตอนนี้ เสียครับเสีย
ลงไปแม่ก็สิว่าถือกันนี่ไงไม่เตะเน็ตมาคันนี่โอ้ ปวดบาดด้วยบาดเตะเน็ต
พี่โจเขาเว้นสิครับตอนนี้
โอ้ยแกหรอ มาข่าวซ้ำ
โอ้โทษโทษมา
สู้เลยนะ
สู้เลยเหรอ
สู้ท่าได้เลย
สู้ท่าดี
ตะกูแปด
เดินนะครับสายเดินทั้งหลายมีทุกแผลครับ แผลเดียวสองสองมีทุกแผล บอลอำนาจเจริญรับให้ทุกแผลครับ
ประธานเลย เป็นสันนังเมกแน่นอนน่ะ
บอลอำนาจเจริญครับเราไปทุกแพ้ครับวัฒนอำนาจครับ
ขอบคุณคนดูประมาณ หกพัน คนดูนะครับ
เชิญครับ อำนาจเจริญ
โอ้ยบอล
นี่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 
โอ้ยบ่คือรอแล้วครับบ่เคยได้สอบเลยครับพี่โจครับ จังได้ครับ
หาหนึ่งเอา
ตัวขึ้นไปสิบหนึ่ง
มาถอย
อ๋อ
แค่เด้อ
ครับ
คนติดตาม
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่โจครับ
หนีตาย แปด แปดสอง ไปเลยไปเลย
เอา
อันนี้มีคนเบิ่งหลายคน
กับเตาอ่ะดิ
ไอ้คนกลางมาอยู่
ดูก็ได้แต่เป็นแค่
ซอยกัน คนเหลือ
อ๋อไปเรื่อยๆครับพี่โจครับ
มึงพาไปซื้อมาก
นับไว้ไม่ได้ครับ
เขาเบิ่งเอา
ไปเรื่อยๆกันไปเรื่อยๆครับ คนนั้นมันบนจ่อยนะเป็นสองร้อยแล้ว
ครับขอบคุณสำหรับสามร้อยคนดูนะครับ
สองร้อยไปสองคน
สองร้อยสามร้อยแล้วเอาเลยมาเบิ้ลเยอะเนี่ย
เอาไปเยอะสามร้อยคนว่าตัว เอามาเบิ่งมาเบิ่งนี่สามร้อยคนมึงนี่ไม่ได้ตัวเลย
เขาเขาออก
เหลือสี่
ไปเรื่อยๆเลย
สองคนสองคนตัวมึงมันเหลือสี่เลย เดี๋ยวพวกมึงต้องมันหลายเนี่ย
คนมึงสองร้อยคนติดตามต้องสาม
เบิดเลย
เป็นหลังสิเนาะ
นี่
ดูแลสยามไม่ได้เป็นเรื่องพี่โจว่า สยามมีผู้ดูแลล่ะครับทุกเมื่อเลยนี่คนดูแลเป็นไอ้ เป็นไอ้
สั่นเด้
ตัวละเด้อนี่
สั่นตัวเลย
สยามนะครับพี่โจ
มันมีสองตัวแบบนี้
ดูดิเนี่ยโอ้ยปล่อยออกข้างหัวดิ
สวัสดีครับน้องตาครับ ไปยังแดเนาะน้องตาก็ไม่เห็นเนาะ
ตาลาแต้ม
เดี๋ยวนี้คิดว่าน้องตาอยู่เด้อเนี่ยเป็นไดสิมาฟื้นคืนชีพเด้อเนี่ย อยากเบิ่งฝีมือ อันนี้ จ้าสูกับจ้าสูกับเต้าคู่กันกับตอนนี้ ครับผมครับตอนนี้จ้าสูกับเต้า ตาเป็นไงเนาะสบายดีป่ะครับอยู่ใส่เนาะเดี๋ยวนี้
เอาแผนเจ้าจีเสมอ
โอ้ยเอาเสมอดิหาอะไรเอาเอาเลย
เอาไปเข้าเลยว่าอะไรเนี่ย
น้ำเพิ่งนี่เรียนอยู่
ไปไม่ได้เลยครับตอนนี้ ขานอกอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญเชิญเลยครับ
ไม่ผมว่าเหยียบมันดู
ขานอกเชิญ หาแพ้กันในสนามครับ
เราไปแต้ม นั่นแหละ
ไม่ขอตา
ก็เปิดแล้วนะครับก็เปิดแล้ว
โอ้ยเปิดตั้งแต่ไหนแล้วนี่ครับไม่ต้องพูดถึง
วันนี้
ดีเลยว่ะ
วันนี้แพ้ต่อสี่หนึ่งเหนียว สี่หนึ่งวันนี้แพ้
ต่อสี่หนึ่งต่อสี่รองอยู่
แพ้แล้วท่านมันกี่รอบ
ลูกซันแบกลูกนี้ไปเลี้ยนแบบจากเชิดมาครับบอลอำนาจเจริญ เชิดซันแบกครับเป็นไอดอล
ที่สอง
บอลสั้นสติเป็นเสียง
วัดเลยเนาะวัดซันแบกกันนะโอ้ยมีเลย
ส่วนยาม
ซันแบก
ส่วนยามไหนว่าจัดแอมเสียงเหนียว
ซันแบกเลยคนไหน โอ้
ทางไหนเออพี่
พี่ห้องน้ำพยายาม
ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย
นี่ดี
กว่าวิ่งเพจได้หน่อย
น้องไปไหน
เอาแบบธรรมศาสตร์จากป้า
บอบอบอ
แบบธรรมศาสตร์
บอลหน่อยคือตัวแท้เป็นยังไงคือตัวแท้เอฟซีก็ถามบอลหน่อยคือตัวแท้เขาว่า
เขาก็แพ้เขาเดียวกันหมด
ตั้งแต่เทียบก็จะประกาศมาเด็กเขาว่า คู่นี้ราคา สี่พันครับไปกลับไปกลับ
นี่ไร โอ้หกพันคนมึง
บอกถึงไงราคา
หกพันคนมึง
รางวัลสี่พันครับ
หกพันคนมึง
การแลกขามครับคู่นี้ จ้าสุก มุกดาหารแลกขาม
เร็วเร็วเร็วเลย
บอลหน่อย
โอ้ยกดลง
โอ้ยบอลหน่อยอำนาจเจริญครับ
โหดดีว่ะดู
แม่นไม่สิกดลงอยู่เลย
มันเหนียวถูก
กว่ามันคือทำเน็ต
ไม่ต้องกดหรอกแต่เดี๋ยวแล้วก็ไปมาเลยเลยทุกคน
เจ้าไง
เดี๋ยวมึงแล้วตีนปี
แค่เจ็บตัวแค่
เสียยึกวัดมากันดิ
เขาเราให้หายใจเนี่ย
สู้ได้สู้ได้คุณอ่ะ
เจ้าเยี่ยมไหน
แต้มครับ สิบเอ็ดแต้ม
เจ้าเยี่ยมไหน
ฮะ
แต้มเท่าไหร่รู้สึกกัน แต้ม
แปดเท่าไหร่แปดห้า
ท่านเจมไหน
ตอนนี้แต้มแปดหาครับ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าหายใจ
มุกดาหารน้ำครับแปดต่อห้า
บอลเตะบอล โอ้ย โอ้ยโทษบอล
มันบอกเขามาหัวมันก็สิยืดไปเลยไปนั่ง
โอ้ยโอ้ยยกหัวเนี่ย
ต่อเจ็ดหนึ่งเอาเจ็ดหนึ่ง
ลูกเกมเบิดแห้งเลย
ต่อสี่แต้มเดี๋ยวอยู่
แต้มบ่ไปเลย
นี่ยัง
ต่อหาแต้มเดี๋ยวอยู่
ต่อสองแต้ม
สองแต้มได้ดูเกม
บอเกมไม่ไอ้ลงเงินให้เขาเอง
ต่อหาแต้มขามสั้นแบกนะ
สองแต้มเตะสองพันพ่อ
เออขามสั้นแบก
นี่ยัง
มันขามสั้นแบกเนี่ยขามสั้นแบก
เสือแพ้นี่น่าเกมเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องเยี่ยมเลี้ยวกันครับ
สยามมาเดิมพันให้อาจารย์ดิวครับ มาน้ำ
ไอ้เพื่อนเสือไอ้เพื่อนขามเดียว
อาจารย์ดิว
ขามขามเนี่ย
ผู้สาวก็เมื่อย
เดี๋ยวหมอหมอเรียนมา
แต้มไป
ไหนสิแก่อยู่สิแก่อยู่เลี้ยงเก่านี่แหละแก่แท็กซี่เกมอยู่โฆษณาเนี่ยมาเข้า
โอ้ยประมาณนั้นประมาณนั้น
เชิญนะครับเชิญครับอำนาจใจสูงเมื่อหนึ่ง
ไก่คนเตะน้ำเมีย
แพ้กันตีเรา
มา
โอ้ยยกหัวเนี่ยเว้ยยกขี่ ยกก็ขี่แล้วบอล
ยกสวย ยกสวยยี่ได้ตาเตะขี่ไหลวะ
เว้ยยกขี่
อาจารย์เดียวครับอาจารย์กับเตาครับ
มันโดนเขียว
เว้ยยกขี่นี่ว่าแบบนี้ โอ้ย
เยี่ยเกมเยอะกันนะ เยอะไปสามลูก
แม่คอยเตะเอาใส่เน็ตมาดูได้ป่ะ
โดดเรื่อยๆเงินสุดท้ายเงินสุดท้าย
มาเร็วมาเร็วเร็ว
บ้านมันอยู่มันเตะก่อยบ่
เยี่ยมเลยนี่ชนะ
เมื่อนั้นสิว่า
เยี่ยมสองหนึ่ง
เออกูมาสิเนาะ
สองหนึ่งมันคือ หนึ่งหนึ่งคือ
ป้าน้องลุงเขาเจ้ามาเหรียญ
ครับ
ได้สูง
หมดแล้ว
สัมพันธ์ครับ
มันแม่งใครบ่
จังหวัดใกล้เคียงครับอุบลมุกดาหารอำนาจเจริญ มุกดาหาร